จะกอดเธอนานๆ เดี๋ยวเท่าไหร่แล้วคุณแม่ ซื้อจริงหรือเปล่าไหนดูซิ เออมีอยู่ประมาณ50กว่าแม่ที่ซื้อ อีกสัก37บ้านแล้วปิดตะกร้าแล้ว
แม่มาขายอีกถ้าไม่หมด
ฮะ
วันอาทิตย์แม่จะมาขายอีก
ใช่
ถ้าไม่หมดก็ขายวันนั้น ต้องมีคนซื้อเหรอวะ เดี๋ยวลูกค้าเก่าก่อน
หาที่เขียนคิ้วไม่เจอ ที่เขียนคิ้วดีนะ ได้แต่รอเงินออกได้สิ อยากได้แต่รอเงินออก เดี๋ยวจะทำโปรให้ตอนสิ้นเดือนด้วยตอนไลฟ์รวมแบรนด์ก็ได้อะ30ออกยัง
แล้วก็เอาอะไรทาน
แต่บ้านนี้ไม่ออกนะ30อะ
คุณบุ๋ม
ฮะ
แล้วก็เอาอะไรทานนะคุณบุ๋ม
โลชั่นธรรมดา เน้นบำรุงผิวชุ่มชื้นก่อน นั่นก็ได้นั่นอะวิซีนั่นอะ
ไหนคุณมีไหม
วัสลีนอะใช่ไหมไม่มีเวีย นั่นอะเออทาไปแล้วไม่ต้องทาแบบสีไหนดีขึ้นยัง
ดีขึ้นแล้ว
เออดีขึ้นเห็นปะไม่ขาวแล้วถ้าเกิดทาขาวตอนนี้ไม่ได้เพราะผิวมันแห้งจ้ะ
มันยิ่งขาวใช่ไหม
ใช่
ไปก่อน
ดีใจมากวันนี้ใช้ครีมอาบน้ำหมดไป1 ขวด
ดีขึ้นแล้ว
เหลืออีกประมาณ35 ขวด
ดีขึ้นแล้ว
เดี๋ยวหนู ไปลาวค่ะ จุ๋มเดี๋ยวจุ๋มทำไอ้นี่นะสต็อกแน่นๆพี่เดียบอก
ทำอะไรนะคะ
พี่เดียมาหาไหมล่ะ สิ้นเดือน
ตกใจว่าชวนพี่เดียมาวันนี้
โอ้ยแต่ว่าเวลามาวันที่เนี่ยหนูไม่ค่อยได้นั่งคุยด้วยไม่ได้เล่นด้วยนึกออกปะเวลาวันทำงานก็แบบ
พี่เดียสวัสดี
ระวังไข้แบบเนี่ยพี่ไปโรงพยาบาลคือเยอะค่ะไข้หวัดเราจะเป็นอีกปะวะไข้หวัดใหญ่อะ
ไม่เป็นแล้วค่ะ
ใครบอก
บอกเอง
ไอตัวตามไอตัวต้นเรื่องเลยเนี่ยคนเนี้ยคนนี้กับพีสองคนเนาะที่เป็นเนาะ
ไม่เป็นหรอกค่ะ
บุ๋มไปกับพีบุ๋มก็ไม่เป็นกลับมาติดจุ๋ม
นี่งงเอางงเอาคุณบุ๋มไปกับคุณพีทแล้วทำไมมาติดพี่วะ
จริงสายพันธุ์ไหนเดี๋ยวรู้เลยว่าติดจุ๋ม
จุ๋มติดคุณพีทค่ะ
ติดได้ไงเอ่ยคนละสายพันธุ์เนาะ
คนละสายพันธุ์เหรอ
เธอไปติดจากเชียงใหม่จ้าจุ๋ม
ตลกมาก
จริงๆโคตรเพี้ยน
แล้ววันนั้นคุณพี่เป็นโควิดพี่แล้วมาติดแทนคุณบุ๋มอีก
จริง
งง
หนูก็เพี้ยนเหมือนกันนะแปลกๆ
ไม่ภูมิผมเยอะกว่าพี่มั้งใช่อย่างนั้นนะ
ไม่รู้
เนาะ ทั้งที่เขาอยู่ห้องแอร์เดียวกันนะ ไม่ความระวังมันไม่เหมือนกัน พี่เป็นคนไม่ชอบล้างมือ นึกออกไหม
หรอ
แล้วพี่ชอบเอาพวกเสื้อผ้ามาเช็ดหน้าเช็ดตาเวลาจับอะไรก็แล้วแต่ พี่ไม่ชอบพี่ฮะเกี่ยวสิ
เกี่ยวไหม เกี่ยวไหม
พี่ไม่ชอบเอากระดาษทิชชู่เช็ดมือ
อุ๊ย เอาเครื่องสำอางเก่าใช้ก็สวยแต่วันนี้ก็คงต้องได้ซื้อของใหม่ มีเวลาเดินเยอะหน่อยก็จัดเต็มเลยค่ะ เดินเฉิดฉายเลย I take this one I take this one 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 <laughs> แล้วก็ไงล้นบ้าน บ้านไม่มีที่เก็บ ใช่ไหมพี่จุ๋ม
ใช่
หยุดเทคก่อน เราทำงานเราก็ทำงานเอาเป็นเอาตายเวลาเราใช้เงินเราก็ใช้เงินเอาเป็นเอาตายเช่นเดียวกัน มันก็เรียกว่าทำถูกแล้ว
จนเสร็จแล้วกินข้าวไม่ทัน
แล้วทำไงอ่ะให้เด็กเหรอ
ให้เด็กน้อยก็ให้พี่เก่งเก่งเขาไม่กินหรอก
หรอแล้วกินข้าวไม่ทันเลยเหรอจุ๋ม
ก็ น่าจะไม่ทันนะเพราะกว่าเราจะเสร็จเราต้องออกกี่โมงนะเก่งบอก ไปถึงนู่น
ตอนนี้เริ่มโหยหาปัดแก้มที่สามารถที่มีพับด้วยในตัวตอนนี้ไม่มีเลย พกไปไหนไม่ได้คือปัดแก้มตอนเช้าปัดไว้สีไหนแล้วคือ อยู่ตลอดไป อันนี้สีสวย ร้านได้ดี แต่หนุ่มไม่ค่อยปล่อยให้ตัวเองนอนอยู่เฉยๆนะยกเว้นถ้าเริ่มลุกขึ้นมาก็คือจะไม่ปล่อยให้ตัวเองวันเป็นวันว่างแต่ถ้ายังไม่เริ่มลุกก็ นอนได้เรื่อยๆนอนอยู่บนเตียงไม่ขยับตัว <laughs> ใช่ไหมพี่จุ๋ม หนูก็สามารถนอนแบบไม่ขยับตัวได้เรื่อยๆเหมือนกัน อ๋อ แล้วนี้อันนี้ใช้ปัดแก้มได้ปะ ขออนุญาตเอาไปใช้นะคะแต่งตาได้ยังวันนี้ทำอะไรช้ามากบุ๋ม ทาตา
เดี๋ยวจะไม่ได้ช้อปปิ้ง
จริงจริง พูดถูก มีแรงบันดาลใจในการแต่งหน้าเร็วละ เดี๋ยวจะไม่ได้เทคดิสวัน
เพราะอีจุ๋มต้องไปไอ้นี่อีก10 นาทีประมาณ
ไม่เยอะ
โดยประมาณคนน่าจะไม่เยอะหรอกนะ
ดู รอได้เนาะแค่นั้นเอง
เราได้ใช่ไหม
โอ้โหรอไม่ได้แล้วทำไง
<laughs> เข้าไปก่อนก็ไม่ได้นะ
รอไม่ได้จุ๋มบุ๋มรอไม่ได้แล้วทำไงเอ่ย ไม่ค่ะก็มาด้วยกันก็ไปด้วยกันค่ะ
เหลือแค่ข้างหน้าอะ เหลือแค่ข้างหน้าเหลือแค่ข้างหน้า
ที่ทาตาเมื่อวานไปไหน ทิ้งทุกอันได้เลยถ้ามีอันนี้อันเดียวอ่ะ ติดนิสัย
อันนี้ทิ้งเหรอเนี่ย
ทิ้ง ติดนิสัยพูดไปเรื่อยเหมือนพีท
พี่จะเป่าผมไม่แห้งไหม
เป่าสิ
สีผมเริ่มลอกแล้ว
จริงไม่เป็นสี
เนาะ
ไอ้นั่นละตอนแรกเป็นสีอะไรนะ
สีชมพูแล้วเนาะไม่เป็นสีม่วงแล้วเนาะ
ใช่
ถ้าเรื่องสีผมเอาจริงปะ ให้โกแฮ ลอกช้ามาก แบบลอกไม่เปลี่ยนสีนะ เขา
รู้สึก
ตอนล้างมันล้างออกทุกครั้งก็จริงแต่ว่าสี
สีเขาชัด
ความเป็นสีเขาเม็ดสีเขามันยังเหมือนเดิมนะ มันไม่เปลี่ยนนะ ดูดิอันนี้เป็นสีทองแล้วคุณผม สามารถย้อมสีอื่นทับได้เลยเนี่ย
สีหมดแล้วไม่มันอยู่ที่แชมพูที่ใช้ด้วยนะพี่จุ๋มอะ
หรอ
ว่าใช้แชมพูอะไรสระผม
ชมพูธรรมดานี่แหละ
นั่นแหละสีมันลอกเร็วกว่ามันไม่ถนอมสี ก็ต้องเลือกว่าจะถนอมผมหรือถนอมสีเนาะ
เลือกไม่ได้เลยตอนนี้ แบบถนอมสีแล้วก็ถนอมผมด้วยไหม
9 ชิ้นต่อคือแม่จะได้ตัว หนูให้ดู199ถ้าแม่ซื้อ3แม่ก็ได้เพิ่มเข้าไปเหมือนกันหมดเลย นึกออกไหมคุ้มตายคุ้มเวอร์ นี่หนูให้ตัวนี้3 ซองซึ่งเป็นตัว test ของตัวนี้ที่ทาผิวตัว3 ซอง แต่มันไม่ได้มีบอกว่ามันคืออะไรเนาะแล้วก็อันนี้มันจะเป็นตัวสครับผิวธรรมดา อีก3แล้วก็ตัวพกพาอีก3กันแดดหลอดจริง1มีค่ะ โลชั่นขวดใหญ่ยังมีขายอยู่แต่ว่าวันนี้ไม่ได้ทำโปรทำให้แค่กันแดด เพราะวันนี้แต่งหน้าแล้วลงกันแดดพอดีก็แบบเผื่อมีใครอยากได้เนาะ รอบนี้ได้นี้ไปหนูจะบอกว่าเนื้อตัวต่อไปอ่ะ ที่เป็นตัวเกาหลีอ่ะ แต่ยังไม่ออกเร็วนี้นะถ้าทุกคนใช้หมดก่อนแน่
จะเรียกหา
พี่จะรู้สึกเลยว่าเนื้อใหม่ก็จึ้งเนาะพี่จุ๋มเนาะ
ใช่
ไอคิวอ่ะ ไอคิวยังชอบเลยคิวชอบมากด้วย เนาะพี่จุ๋มเนาะ
ใช่ ตัวใหม่ใช่ไหม
เออมันบอกสักที
ตัวเก่าปิดไว้เพิ่มแล้ว
อาจจะไม่ใช่สไตล์ไอคิวเอ้ยตายยากมาก ไอคิวตายยากอ่ะ อ่ะคิวพูดสิกันแดดตัวใหม่ชอบปะ ตายยากมากคิว
เรากำลังจะนินทาคิวเลย
จริง
ทีมเข้ามาไวมาก
จริง คิวน่ากลัวมาก กงกงเป็นสครับตัวค่ะ สครับน้ำตาล ดีมากฉ่ำ glow feel ตกเห็นไหมทอริเดนโอ้โห
มา